รับไร่ละเท่าไหร่ครับ รับจ้าง
250
250
แม่น
พวกร่องธรรมดาเลยบ่ครับ
คันร่องน้อยก็เข้าบ่ได้คือกัน
ร่องน้อยครับบ่ได้
แม่น
อันนี้คือหมายถึงว่าคนที่บ่ได้ยกร่องนำเราก็สามารถ
ได้เบิด
จ้างได้
ว่าแต่ร่องบ่น้อยนะ
ครับ
คันร่องน้อยมันก็ไถบ่ได้
ร่องน้อยก็เข้าบ่ได้
มันก็ถูกมันนะ
แต่ว่าตัวนี้มันถือว่ามันได้เทิงร่องไปเนาะแล้วก็ร่องข้างสองข้างเนาะ
แม่นครับ มันไปขวบร่อง
มีเบอร์โทรบ่ครับผม
080-103-8647
ครับผมชื่อจั่งใดบ่ครับ
ชื่อบอม
บอมเนาะ
แม่น
บันดวน
แม่น
นะครับ รับแถวๆบ้านเรานี่แหละเนาะ
แม่น
รับงานนะครับ
มันสูงแล้วครับเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยไถแล้ว
เร่มสูงแล้วเนาะอันนี้เราซื้อมาโดนแล้วบ่ครับนี่
มันเริ่มสูงิ กำลังได้เดือนสองเดือน
บัดนี้รับงานได้หลายไร่แล้วบ่ครับ
บ่ไถของเจ้าของ
โอ้ของเจ้าของนี่ปลูกแบบห่างเลยบ่ครับหรือธรรมดา
ก็ธรรมดา
นอกจากลงมันแล้วมันลงนาลงหยังได้บ่ครับผม
บ่มันโลมติดลมไว้ติดลมในไร่มันคือกัน
โลมโอ้ <laughs> แล้วเคยติดแล้วบ่ครับนี่
เคยแล้ว
โอ้บัดนี้ค่อยๆบืนขึ้นบ่ครับหรือแนวใด
มันก็ถอยหลังมันก็ขึ้นมันติดบ่แรงคือเขาเจ้าเว้ย
โอ้ ครับมันลงบ่แรงเนาะโอเคโอเค
อยู่บูมันยังหลาย
แม่นๆครับผมก็มาแต่บ้านบัวนั่นล่ะครับ
อยู่ มันบูห้าคัน
<laughs> ผมใส่มื้อนั้นไปไอ้ของช่างที่สองคน
แม่น ของกับไอ้จ่าหลอย
สองคัน สองคน ล้อกับเครื่องจากไสก่อฮึ
บ่ไทยเครื่องมือการเกษตร
บ่อไทยเครื่องมือการเกษตรเนาะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผม